เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Marvel เอ็ม เอ็ม นะครับผม อ่าเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตมาพูดถึงสำหรับคนที่อยากจะเล่นผ่านด่านยาวๆนี่มีแนะนำสามตัวละครที่ต้องปั้นนะครับ ก็คือ Scarlet Witch โอ้โหท่าเดียวน่าจะยิงแรงสุดในเกมมาแหละยิงทีพันสองพันเลยนะครับ บอสนี่กระเด็นเลยนะ แล้วก็ ultimate ก็เป็นยิงท่าหมู่นะครับ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนเอ่อล็อกนะครับ
I'll do what I must.
อันนี้จะเป็นตัวแจกอยู่แล้ว ซึ่งมีท่าโจมตีที่ รวดเร็ว แล้วก็สามารถพุ่งไปหาคู่ต่อสู้ได้เลย แล้วก็เวลาถ้าฝั่งเราตีเนี่ย นางจะ assist ก็คือช่วยตีนะครับ ค่อนข้างดีมากนะ อ่าต่อไปแท้งตอนนี้เก่งสุดก็คือน้องคนนี้เลยครับ
No cracks in this armor.
ชื่ออาร์เมอร์เป็น defender ก็ มีหมัดต่อยติด stun ครับ แล้วก็มีสร้างโล่ให้ตัวเอง แล้วก็มีดูดมอนให้เข้ามาตีตัวเองค่อนข้างดีมาก อันนี้หมีใช้จริง สามตัว เนี้ย
I'll no I'll
Come.
no I'll
Come.
Scarlet Witch หาจากไหนก็เล่นถึงเลยประมาณเลเวลสิบ อันนี้หมีทำวิธีทำไปแล้วครับ ไปลองดูคลิปล่าสุดได้นะครับ เปิดจากตู้นี้เลย มันจะมาตอนที่เลเวลสิบครับ ก็สามารถกดเข้ามาในคำสั่งตรงนี้ได้ เอาใครใช่ไหมก็แนะนำ Scarlet Witch อ่า หรือไม่ก็ Emma Frost หรือไม่ก็ Doctor Strange Thor สี่ตัวนี้ได้หมดเลยครับ เลือกเอา แต่อันนี้มีมีลอง Scarlet Witch แล้วแรงจริงครับ ยิงบับบับบับตาย ยิงบับบับตายเล่นง่ายนะ
Come.
อ่ะไม่ผ่านด่านทำไงรู้สึกว่าด่านเกมนี้ก็ค่อนข้างตึงอยู่นะครับ อันดับแรกคือก็พยายามเร่งเลเวล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกวิธีก่อน อ่ะเราเอาเร่งเลเวลก่อนเลยใช่ไหมอ่ะเอาเร่งเลเวลก่อน เพราะว่าเกมเนี้ยถ้าเราเลเวลเร็วเนี่ยมันจะปลดค่า stat เอ่อปลดฟังก์ชันเร็วครับเห็นไหมมีทาริสก็คือการอัพ skill อัพ skill เกมนี้ขึ้นเยอะมากครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นปะขึ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะขึ้นเยอะ ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์เอ่อถ้าเลเวลสิบก็ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ยิงเป็นพันเปอร์เซ็นต์อะแรงมากนะครับ ซึ่งเห็นเปล่าเอ่อ เลเวลปลดตอนแรก สิบห้า หรือ สิบหกเนี่ยหมีจำไม่ได้แล้ว แล้วก็ปลดขั้นสองไปขั้นสามใช้เลเวลยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปไฮไลท์คือการใส่การ์ดหาการ์ดม่วงดีๆสักใบหนึ่งครับ แล้วก็เห็นนะกดอัพเลเวลเลยครับ มันจะขึ้นเยอะมาก อยู่บนแท็กแล้วได้เห็นไหมขึ้นตั้งร้อยสิบแปดนะครับ ก็จะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นเลย คือหมีมองว่าเกมนี้พยายามปลดเลเวลให้ไวครับ ปลดเลเวลไว ปลดฟังก์ชันเร็วก็เก่งเร็ว อันนี้คือได้เศษตัวซ้ำครับ มาเปิดซ้ำ
I'll
ให้
no crack I'll do
ตอน แรกให้โฟกัสทำสามตัว
I'll no I'll
Come.
no cracks in
อาร์โมหมีเปิดจากกาชาได้ แต่ว่าถ้าไม่ได้จริงก็ทำภารกิจตรงนี้ได้เลยครับ ผ่านด่านที่สี่หรือเปล่าวะ เนี่ย mission ที่สี่ครับ จบเสร็จก็จะได้น้องครับอาร์เมอร์ น้องหัวม่วงแจก Scarlet เปิดตู้อ่ะ
Come. Stay for the
เพราะนั้นเพื่อนๆจะต้องรีบอัพเลเวลครับใส่ talent อ่าอย่างที่หมีบอกอัพ talent ให้หมดเลยจุดไหนขึ้นมาอัพฮับให้ได้แล้วก็อัพการ์ดนะครับแล้วก็เปิดตัวซ้ำแค่นี้ครับจบแล้ว
I'll do what I must.
อนาคตน่าจะมีเปิดฟังก์ชันมากกว่านี้เปล่าอันนี้หมีไม่ทราบนะครับอ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตพาไปนะครับการเก็บเลเวลไวๆนะสำหรับหมีก็คือให้ผ่านด่านไกลๆเลยครับเพราะเวลาผ่านด่านมันจะให้ เอ็กซ์ พี นะด่านละเจ็ดสิบนะครับจะทำให้เราเลเวลเราไวมากพยายามไปไกลที่สุดเท่าที่เราทำได้มันก็จะมีในส่วนพวก mission ลับด้วยอะไรพวกนี้เนี่ยเล่นให้หมดเลยครับขึ้นอะไรขึ้นอะไรขึ้นมาไปได้ไปครับเพราะว่าถ้าเรายิ่งไปเราก็ได้เลเวลไวมันก็มีแต่ดีกับดีนะครับอ่ะต่อไปเป็นในส่วนอะไรมีเมนโตอันนี้ก็ได้ เอ็กซ์ พี ครับหมีไปนั่งเล่นไล่มาหมดแล้วเนี่ยอ่าห้องหนึ่งมันจะคล้ายต่อจิ๊กซอว์อ่ะก็ เอ็กซ์ พี เจ็ดสิบ เพื่อนๆเห็นไหมก็พยายามผ่านให้ไกลที่สุดแต่ของหมีมันเล่นต่อไม่ได้แล้วเลเวลต้องยี่สิบสองนะครับเห็นนะต้อง unlock ยี่สิบสองนะครับอะไรขึ้นทำให้หมดเลยอ่ะต่อไปเป็นในส่วนการหาเงิน เอ็กซ์ พี อะไรพวกนี้ได้ เอ็กซ์ พี ครับเนี่ยเวลาลงไปจะได้ เอ็กซ์ พี อยู่ประมาณสามสิบก็พยายามลงปลดล็อกฟังก์ชันแรกด้วยเพราะว่าลงครั้งแรกมันจะได้เพชรนะครับพยายามทำสามดาวให้ได้นะครับเออเดี๋ยวมีไปเล่นด่าน Scarlet Witch ให้ดูดีกว่าแต่ว่าพลังงานฟ้าหมีหมดแล้วอะซื้อได้ไหมเนี่ยโอเคซื้อได้ปะลุยเอ่อถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นตัวตามหมีเห็นไหมสีเขียวเนี่ยเจ้าล็อกเนี่ยกับอาร์เมอร์มันจะผ่านสีเขียวก็ได้เลยครับต่อไป Scarlet Witch ก็ไปผ่าน One at All Time เพราะว่ามันจะเป็นความมืดครับต้องผ่านบอสอ่ะเดี๋ยวมีบอกวิธีผ่านให้นะเอาเล่นให้ดูนะครับคือบอสตัวนี้ไม่มีอะไรเลยครับตีบอสให้ตายแล้วก็เอาแท้งไปอุดตรงซ้ายสำหรับเพื่อนๆที่แบบเป็นผู้เล่นมาใหม่นะครับตรงนี้ผ่านก็เรียกพีดันละสามสิบ
You be the blade, and I'll be the
อ่ะวิธีเล่นก็เอาแท้งมาอยู่ฝั่งซ้ายเลยถ้ามี armor ได้ก็ดีครับไม่มีก็ไม่เป็นไรเอา damage ที่แรงที่สุดก็แนะนำ Scarlet Witch เลยครับหรือไม่ก็ตัวนินจาก็ได้ครับอ่ะ Scarlet จะมี buff คีนะครับนี่เดี๋ยวดูครับตีปาดปาดเนี่ยดอกละหกร้อยยี่สิบครับถือว่าตึงจัด Scarlet Witch ยิงดูครับ damage หนึ่งพันหนึ่งร้อยแรงกว่าทุกตัวถ้าเป็นตัวเป้าเดียวหมีว่า Scarlet ยิงแรงมากนะครับ
Are not play.
เนี่ยนะบอสแป๊บเดียวจะตายแล้วคือจริงๆให้ Scarlet ยิงจะดีกว่าเพราะว่า Scarlet เวลายิงเสร็จแล้วเนี่ยเจ้าล็อกเนี่ยมันจะ assist ด้วยครับช่วยตีตีหนึ่งดอกละสามสี่ร้อยฟรีๆเลยเนี่ยบอสตายแล้วเร็วมาดูแต่ตอนแรกที่หมีมายังไม่ได้ปลดฟังก์ชันอ่ะว่าจะตายนานอยู่ครับ
We're untouchable.
พอเราปลดฟังก์ชันใส่การ์ด up skill เล่นง่ายเลยเล่นง่ายแล้วยิงแป๊บเดียวตายยิงแป๊บเดียวตายอันนี้แนะนำเลยครับหมอแปลก แต่หมีว่า Scarlet Witch แม่งผ่านด่านโคตรง่ายเลย อ่ะต่อไปไปในด่วนส่วนหาตาความมืดนะครับของ Scarlet Witch นะจำเป็นต้องผ่านนะครับไอ้ด่านนี้ยาก คือเริ่มมาเนี่ย
And I'll be the shield.
เนี่ยเพื่อนๆเห็นตาสีม่วงไหมมันจะเป็นตาธาตุให้วางตัวความมืดให้ตรงกับธาตุจะได้รับโบนัส อันนี้ก็ Scarlet Witch แค่นั้นเองครับ ตอนแรกหมีเล่นก็ว่าจะผ่านนานเหมือนกันครับ แต่พอปลดฟังก์ชันอะไรก็ง่ายเลย อ่ะ Scarlet Witch ยิงครับย่าโอ้โหแป๊บเดียวหายครับบอกเลยบอสตายแล้วเห็นไหมอันนี้ให้ตัวอื่นตีครับ นินจาก็จะช่วย assist เห็นนะสองร้อยหกสิบอันนี้เดี๋ยวมีเก็บ buff แล้ว เอาให้ Scarlet Witch ช่วยยิงนะครับ อ่าเวลาเราใช้ท่า Scarlet ก็อย่าลืม buff คีครับ เอาท่าไม่ออก เอาบัตแดนไปก่อนแล้วกัน อ่ะ เอาท่าไม่มาอีกไม่เป็นไรครับ เออ ติด stun เออ assist ไปด้วยครับ ท่ามาแล้วครับ ลาก่อยเฮ้ยโอ้โห เป็นไงสามพันกว่า คือบอกเลย Scarlet นี่ตัวแบกหลังหักเลยครับ เนี่ยฮารีอ่ะ อันเนี้ยไม่แนะนำสี่ตัวก็คือหมอแปลกทอ Iron Man แล้วก็ Scarlet Witch เออเออเอ้ย Iron Man อยู่ตู้บนต้องเอมม่าต้องมีแนะนำ Scarlet Witch นะ เพราะว่าผ่านด่านง่ายจริงๆคือคือหายเลยครับ หลักๆถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นทีมตามหมีก็ผ่านทีมเขียวกับทีมม่วง อ่ะต่อไปปลดเลเวลยี่สิบเอ็ดเห็นป่ะฟังวิธีเล่นเล่นเหมือนกันเลยครับ แต่ว่าบอสจะตึงกว่าเดิมเยอะก็แค่นี้เองจบเรียบร้อย แต่เพียงเท่านี้ คือเกมนี้หลักๆอัพเลเวลเดี๋ยวพูดอีกทีนะครับ คือเกมนี้หลักๆนะอัพเลเวลให้ไวที่สุด เพราะว่าอัพเลเวลไวปลดฟังก์ชันเร็วถูกไหมเสร็จแล้วใส่การ์ดอัพเลเวลอัพเลเวล skill อันนี้สำคัญมากมันขึ้นเยอะมากนะเนี่ยอัพต่อไปขั้นต่อไปคือยี่สิบเอ็ดครับหมีมีตาพร้อมแล้วแต่เลเวลไม่ถึงครับ ก็ประมาณนี้แหละรีบเก็บเลเวลนะครับ มีอะไรอีกไหมเอ้าเดี๋ยวรีวิวเกมให้ฟังสำหรับหมีคือสนุกมากนะเออเป็นมาเวลที่ถือว่าทำดีมาดีครับ ระบบระบบมันแบบเออมันเล่นสนุกอะ skill อะไรแบบเนี้ยมันช่วยกันดีอะไม่รู้นะสำหรับหมีนะเพื่อนๆก็ลองเปิดใจเล่นแล้วกันสำหรับคนที่ชอบมาเวลนะถือว่าทำมาดีนะ ตอนนี้หมีติดด่านอะไรไหมไม่ติดครับ <laughs> ติดแต่เลเวลเนี่ยดูดิไปต่อไม่ได้เลยยี่สิบยังไงยังไงตอนนี้เปิดหมีก็เล่นผ่านหมดแน่นอนอะประมาณนี้นะครับ อ่ะยังไงก็อย่าลืมรีหาวันด้า Scarlet แล้วกันนะครับ อ่ะโรเจอร์เออ มันมีขายด้วยนะ มันมีขายด้วยโอ้แต่หมีไม่ได้เติมนะ ก็ด่านอะไรไม่รู้หมีจำไม่ได้ จบบทหนึ่งมันจะมีขายมั้ง เออ จบบทหนึ่งใช่ มันจะมีบอส Scarlet ผ่านจะไอ้นี่ครับ ขาย ก็สำหรับคนที่แบบว่ารีไม่ได้อยากจะจ่ายห้าร้อยให้กับทางมาเวลก็จัดไปนะครับ ประมาณนี้ เอ่อหมีครบใช้หมดแล้วยังวะอ๋อเหลือสิบแล้ว โอเคปะอ่ะแล้วเจอกันนะครับเผื่อใครอยากให้ทำไกด์เหลียวเกมนี้ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ มีแจกเยอะนะเนี่ยเนี่ยลองดูได้ครับ มีแจกเอ่อสตอมด้วยนะเนี่ยพวกนี้เยอะแยะ แต่พวกนี้ส่วนใหญ่ไม่ tier S S จริง ๆ มันจะมี armor เนี่ยแหละครับ แข็งจริง Scarlet นี่ตัวเติมเงินนะเอสโคอะไรพวกนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่